ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ต้มปลาได้ครับนี่ โอ้ ต้มปลาจักโตแล้วนี่
ตัวเดียว
บ่ พอกันอยู่บ่ คือบ่เอาจักสองโลด คนหลายเด้ เออ สองโลด เต็มหม้อโลด พวกเจ้าก็บ่ทันกินบ่แม่นบ่ พวกเจ้ากินข้าวแล้วบ่
ยัง
นั่นแหละ เอาสองโตโลด ครับ เฮือนครัว หมากน้ำ น้ำเต้าเอาไปเฮ็ดหยังแล้วนี่
กิน
บ่ อ๋อ โอ้ ตักน้ำใส่กิน โอ้ เอาไปไฮ่บ่ เอาไปไฮ่ โอ้
คุณบอกตรงๆ เลย
น้องจางบ่ครับ
น้องจาง
บ้านปอนอง
บ้านปอ
เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขตครับ
แม่น
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตครับ
ต้องตำข้าว เอาไว้ถ้ามามื้อแลงบ่นี่
แม่น เพราะว่าพ่อแม่เขาสิมอบให้ลูกสาวนี่ ให้ถ้าอยู่เฮือนนะ ลูกสาวต้องกุ้มหมดเลย ตำข้าว นึ่งข้าว หุงข้าว เป่าไฟ เขาจะมอบให้ลูกหมด ส่ำนี้กุ้มแล้ว
โอ้ น้อง ผู้น้องผู้ใด ผู้น้อยๆ ก็เฮ็ดเป็นบัด
เฮ็ดเป็นบัด
ครับ
เอา โอ้ บารลำเลย บารลำ นี่ท่วงครับ
เออ สองครกเลยบ่บาด สองสากเลย
เออ สองสาก
โอ้ย ครับ เนี่ย
อ้าว หนึ่ง สอง สาม one two three เอาเลย
พูดนะ โอ้ย ครับ เบิ่งแน่ ตัวน้อยๆ ก็ยังเฮ็ดเป็น พูดนะ โอ้ แข็งแรงเนาะ เบาๆ เด้อ บ่ต้องฟ้าวดอก เออ โอ้ มีหลายชนเผ่าบ่อยู่นี่
หลายชนเผ่านะ
โอ้ นะครับ หาฟืน ฟืนก็หามาไว้ใต้เฮือน ไปนาก็แบกฟืนมานำ
นั่นเล้าเขา ขายเอาเล้าเขาไปเต้น
ถ่ายแล้วมื้อเช้านี่ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นพามาเลาะเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านครับ โอ้ย เพิ่นแต่งตัวหล่อคักอีหลีครับมื้อนี้นะ
ยิ้มได้ไหม
หนุ่ม หนุ่มตลอดกาล หนุ่มอมตะครับนี่ หนุ่มอมตะ หน้าตาเบิ่งแหน่ครับ บ่แก่จักเม็ด หน้าหนุ่มกว่าผมอีก โอ้ย คักคักกูนะ น้องๆ คุณน่ะ ปลูกบักฮุ่งคือดกดีแท้บักฮุ่งนี่เนาะ โอ้ย ครับ เบิ่งแหน่เฮือนเพิ่น เฮือนน้องเพิ่นครับ พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ ไอ้ก็ฮู้จักตำข้าวซอยเนาะ โอ้ เรียนหนังสืออยู่บ่นี่สองคนนี่ ได้เรียนอยู่บ่
เรียนอยู่
เรียนหนังสืออยู่บ่
ถือว่าเข้าใจ
ไม่เรียนบ่หนังสือ แต่บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลย
บ่ได้เรียน มันบ่มีโรงเรียน
เอ้า บ่แล้วง่ายเด้นี่
อ๋อ ตับ โต โต โต
ทุน
โต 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 เดี๋ยวงานเป๊ะ
โอ้ แข็งแรงคักเนาะ
โต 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 เลย เออ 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 เนี่ย ไป มันโบราณไง
คุณครับ โอ้ย กว่าจะได้กินข้าวครับ ตำแล้วยังต้องมาปัดเอากากออกครับ เอาแกบออก บ่ได้กินง่ายๆ เด้อครับ วิถีชีวิตเพิ่น ครับ โอ้ ตำข้าว ตำมาไปนึ่งมื้ออื่นเช้าบ่นี่ นึ่งมื้ออื่นบ่
บ่ ลาวบ่เป็น
โอ้
เว้าได้แต่ภาษา
เว้าแต่ภาษาเพิ่น
ก็แปลให้ก็ได้ ตำแล้วนี่ก็กินมื้ออื่นนี่แหละ มามื้อแลง
บุญน่ะ
แต่ปลาให้เปร่ง
ต้องแข็งแรงดีๆ ด้วยกัน นี่ลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ลูกเพิ่น
ได้ลูกจักคนละสาวนี่
ผู้เดียว ลูกไผ่ นี่
จิตต่อที่ว่าในเรื่องเดี๋ยวเราอย่าวาง
เจ้าก็ตะ ไอ้เจ้า
ป๊าด ต้องตำซุมื้อเลยบ่นี่ มื้ออื่นเช้าเพิ่นบ่เอาไปหุง ไปนึ่งข้าวครับ ตำข้าวกินเด้นี่ อยู่บ้านนี่